ครับพี่น้องครับหลังจากที่ลูกกลับกรุงเทพกันหมดแล้วนะครับ แต่คนหล่อคนสวยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละพี่น้องครับไม่ได้ไปไหน ท่านประธานกับยายแดงก็ยังอยู่ที่ไร่อยู่ ครับเมื่อนี้ครับแปรสภาพตัวเองมาเป็นเชฟกลางทุ่งอีกคือเก่าพี่น้องครับ วันนี้จะพาพี่น้อง ก้อย ก้อยปลาขอใหญ่เลยใส่มดแดงท่านประธาน
กำลังแหล่เนื้อมันจ้า
นี่ครับพี่น้องครับ นี่เนื้อสดๆเนื้อปลาสดๆเลยนะครับ ส่วนหัวมันก็ใส่ยายแดงต้ม ต้มสมสดน้ำครับพี่น้องครับ
ถ้าต้มมืออื่นติเถา
<laughs> ว่าท่านได้ดังไฟอยู่ แปรสภาพตัวเองเป็นเชฟ
เจ้าซอยแล้วแล้วเจ้าไปดังไฟเด้อ
จ้าจ้าครับ ฟักแล้วก็ปลาคอใหญ่ตัวบ้าไงก็นี่แหละได้ซ้ำนี่กินบ่เบิดดอกพี่น้องครับ
โอ้ยได้ซ้ำนี่ก็ไปคั่นล่องมึงแน่หัน
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวไปใส่มดแดงครับพี่น้องครับ มาพี่น้องครับยายแดงแล้วบ่อยว่างใจท่านประธาน เพราะมันเป็นดิบครับพี่น้องครับนี่หลังจากคั่นมดแดงหยามือกักซากแล้วก็ เอาน้ำคั่นมาใส่ต้มเนาะเถาเนาะ
แม่น
นี่พี่น้องครับ การปรุงก้อยปลาคอใหญ่ของยายแดงครับพี่น้องครับ
ซอยหอมไปใส่ก่อนจ้า อย่าแนมเถาอย่าแนมข่อยบ่ได้ใส่หลายดอก ใส่ลวดมันเป็นปลาดิบ
จ้าจ้า
เกลือจะใส่คั่นแหละเนาะ
จ้า
นิดหน่อย ไข่ใหญ่เถา
โอ้ย
ข้าวขัวเด้อ
จ้า
ข้าวขัวหน่อยมันบ่คัก หอมใส่พี่น้อง
นี่
นี่ใส่หลายๆหอมนี่ คั่นใส่หมดแดงคักๆแล้วมันเนื้อขาวแอแต่เด้อมันอัน
แม่น
มันสุกนะมันมดแดงลวกมัน
จ้าจ้า อืม
ไว้บ่ซีมเอาดวด
จ้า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 
ประธานสิซีมเองดีกว่า
กินเลย <laughs> เพราะเสือฝีมืออยู่ครับ
ทานั้นสักก่อนเนาะทาต้มปลาสุกสักก่อนเนาะ
ปลาต้ม จ้าจ้าจ้าอาโถ ปลาหนึ่งตัวได้สองเมนูครับพี่น้องครับ ได้ทั้งก้อยได้ได้ทั้งต้มยำพี่น้องปลาโถขึ้นในขี่รถมอเตอร์ไซค์ตากหมอกตากอากาศครับพี่น้อง นอนคือทอดย่ายแดงแห้ง มาหอดไปจังนอนอยู่ใส่ <laughs> ว่าที่กอดก็บ่ได้กอดซ้ำ
หลายหมองนอนหลายตี
เออกอดก้อนเฟี้ยงอมล้อมอยู่ท่านประธาน
หน่วยมันก็บ่แซ่บดอกแต่ว่ามันก็แก้ขัดได้อยู่
จ้าจ้า
เวลาเร่งรีบเนาะ
จ้า
บ่มีเวลาไปหา ให้ท่านประธานไปขึ้นกระย่านตกกกไม้
แม่นตัว
น้ำมันในหม้อตะแซ่บบ่ใส่
จ้า อือทั้งก้อยทั้งต้มบาดพี่น้องครับ สุดยอด นี่
จื้อต้มปลาจ้า ข้อยคือเฮ็ดกล่องแล่นเร็วแท้
ก้อยปลาค่อใหญ่แบบ สดๆครับพี่น้องครับ นี่ป้าดโถอาหารเช้าท่านประธานพี่น้องครับ
ก้อยปลาก้อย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 แจ้ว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 
ใจสิขลุดสิขาด ตามด้วยน้ำต้มยำหัวปลาขอ ฟินสุดๆครับพี่น้องครับ ชีวิตนี่ ไม่แฮปปี้แล้วเนาะบ้าน
อุ้ย อืม กลางทุ่งกลางท่าคือเก่าพี่น้อง
เสียงนกฮ้องพี่น้องครับจิบจิบจับจับ
แซ่บบ่เฒ่า
อืมแซ่บครับพี่น้องครับ จงหัวไปยายแดงไว้แล้วมั่ง <laughs> ท่านประธานดึกก้อยกับน้ำ น้ำต้มก็โอเคแล้วครับพี่น้อง อืม หายใจเต็มท้องแล้วพี่น้องบ้านได้กินข้าวแล้วท่านประธาน <laughs> เอาอีกคำหนึ่งเท่ากันเนาะพี่น้องครับ แซ่บด้วยครับพี่น้องครับก้อยมึงเด้อ เนื้อปลาค่อนี่แซ่บดีครับพี่น้อง อืม
คั่นใส่มดแดงดีๆปั้นน้ำออกมันผงพยวยสุก
เนี่ย
เป็นเนื้อปลาสุก
เนี่ย เอาพี่น้องครับก็เพราะว่าพวกเราเป็นไร่จิตภักดีท่านประธานก็เลย บอกลูกๆของเขาเสมอว่า จงรักษาความดีดังเกลือรักษาความเค็ม เมื่อไรที่เป็นไร่จิตไม่ดีนะ <laughs> บ่มีพี่น้องเมืองได้ครับพี่น้องครับ เราจะรักษาความดีนี้ตลอดไปตลอดกาลและนาน อมตะนิรันดร์พี่น้องครับอยู่ดีแม่งเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามท่านประธานและยายแดงด้วยนะครับพี่น้องครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีครับ